มีภูเขา มีแม่น้ำของปะการัง
อืม
นั่นไงหอยมาอยู่แล้ว
อืม ไหน นี่เหรอ
นี่ตัวเล็กๆ
นี่ค่ะ ดูหอยกุ้งสิ
อยู่เต็มเลย
หอยกุ้ง
นี่
กุ้ง
นี่
อันนั้นอะไร
หอยเชลล์
เฮ้ย ใช่เหรอ
นี่ค่ะหอยก็มาแล้วค่ะ
นี่นะ
หอยเข้ามาแล้ว
ให้หอยอยู่นะ ไม่ใช่ให้คน
สร้างภูเขาไว้ทำไมอ่ะ
ให้หอยปีนขึ้นไป
เออหอยโอ้โหย
นี่ไงหอย
หอยมันจะปีนภูเขาได้เหรอลูก
นี่มันเดินจุ๊บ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  นี่
<laughs>
ตัวนี้ไงตัวที่มันปีนขึ้นไปเมื่อกี้
โอ้
เล่นน้ำได้
มีแอ่งน้ำให้เล่นด้วย
ใช่ นี่ค่ะ
แล้วก็มีปะการังให้พัก
อ๋อพ่อนึกว่าหนูสร้างไอ้นี่อะไรนะ แท่งหินสโตนเฮดรู้จักปะ
หนูรู้จัก
รู้จัก หินแท่งหินสโตนเฮดที่ตั้ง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 ไว้เห็นปะตั้งมันเป็นวงวงนั่นนะอันนั้นนะเหมือนเลยนั่นนะที่ไอ้จับอยู่อะ <laughs>
เนี่ย หนูคิดว่าเหมือนตรงนู้นไงที่มันมีรูปวงกลมอยู่
อันไหนมันคืออะไร
นั่นไกลๆตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
แต่น่าจะแอบไปดู
ที่เรียกว่าท่านเห็นว่าตัวเหตุอะเอาไว้เผื่อเกิดเหตุอะไร
อืม
เอาไว้เผื่อ
เอาไอ้อันนั้นเขาเรียกว่าประภาคารป่ะ
นี่ค่ะ ดูหอยสีนี้ค่ะ
ไหนคะ เอามาดูสิ
มันเป็นหอยสีแบบนี้
หอยอะไรอ่ะ หอยอะไรไม่รู้
แล้วก็มีหอย
มันเป็นหอยสีเฮ้ย
ไหน โอ้
ตัวนี้มันมีขาแล้ว
เออสวยจังเลยตัวเนี้ย ตัวนั้นมีขาเดินไปแล้ว
ตรงนี้ตัวนี้
มันเดินไปหาที่พักไงก็ มีต้นไม้